โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ โอ้ เห็นบ่นี่ครับ จอดเลย สิพาเอาครับพี่น้อง พู้น มีแต่เห็ดระโงกเหลืองนะครับ โอ้ย เห็ดอีหยังอันบานเบิดพี่น้องเลย สุดยอด หาแนวจิ้มก่อนไหม อึ๊บ นี่ หนึ่งดอก หางเถื่อเหงาอยู่เลย อึ๊บ โอ้ นี่ได้แล้วครับ ไม้จิ้มเอา อ๋อ โอ้ ครับ งามๆ สวยๆ เลยครับ คลิปนี้งามๆ สวยๆ เลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องเกษตรมีกินอีกนะครับ แต่ว่ามาพบพ้อกันในป่าในดงเลยพี่น้อง คลิปนี้พามาหาเห็ดครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ มาฮอด โอ้ หนทางสุดยอดครับ ในเขตตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธรนะครับ ภูใหญ่เพิ่นว่า ไปหากันโลดครับพี่น้อง สวยๆ ย่างมา มาพ้อหมู่หนึ่งพอดีครับ ครับ
ว้าว
นี่ นี่ เห็ดระโงก ไข่มันพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกมันไข่มันครับ ก็สิกีมเอาได้บาดนะ เอาหยังนอกีม อึบ เอาไม้แล้วกีมครับ นี่ไข่เห็ดระโงกนะครับ ใส่ อึบ โอ้ย กีมไว้ กีมไว้ โอ้ ครั้งแรกที่มาในเขตนี้นะครับ ครั้งแรกที่มาหาเห็ด นี่โซนนี้นะครับ ไกลปานนี้ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง กะขออนุญาตบาดคำเจ้าที่เจ้าทาง แม่เจ้าธรณี เจ้าปู่เจ้าแก้ง ทุกๆ ท่าน ทุกๆ พระองค์นะครับ ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ ก็เดินทางมาไกลพอสมควร เกือบ 100 โลพี่น้อง ไป เดินทางต่อครับ ย่านหลงกันกับนายพรานเพิ่น อู้ย พี่น้อง พู้น อุ้ย เทิงเห็ดระโงกขาว เทิงเห็ดระโงกเหลือง พู้น ดอกบักใหญ่เลย เอา นี่ มีดอกน้อยอยู่ในใต้ถ้ำครับ ในใต้ถ้ำ โอ้ อึบ โอ้ย ขอเด้อ โอ้ ครับ งามๆ สวยๆ เลยครับ คลิปนี้งามๆ สวยๆ เลยครับพี่น้อง เอ้ย เอา นี่ก็คือสิเอาไปเฮ็ดแนว <laughs> ไปเฮ็ดแนวนะครับ สิเอาแบบนี้ละ นี่ แบบนี้เลย โอ้ อยู่ไส ทางเทิงพุ้นบ่ ตายแล้ว หลงทีปกันแล้วนี่ โอ้ย น้องเอ้ย นี่ทางน้ำตัวนี้ ตัวนี้เป็นทางน้ำลงมานะครับ โอ้ย เห็ด นี่ จุ่มๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอด คลิปแรกของช่องเกษตรมีกินนะครับ หาเห็ดระโงก สวยๆ
ดอกบานเต็ม
เห็นอยู่ อึ๊บ อ้าย เจอละ เดี๋ยว โอกาสดีๆ สิพาหาไปเบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง ติดตามไปครับ นี่ดอกบานอยู่นี่ มีแม่มันอยู่นี่ เอ้ย เก็บเอาอีกก่อนจักดอก เออ จักสิเซา ดอกบาน สิเต็มถุงล่ะ <laughs> ดอกหนึ่ง เก็บเอาอีกก่อน เอาไปเฮ็ดเสื้อพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งบ่ได้ไปหาไกลเพิ่นว่า ว้า คนบ่เคยหาเห็ดนี่ ได้เห็ดนี่ถือว่าคักหลายเติบ พี่น้องเอ้ย ได้เห็ดบาน <laughs> ข้อยก็ว่าซั่นล่ะ ข้อยพายมาจนหนัก ข้อยขี่รถมา ข้อยว่า โอ้ย น้ำพุ นี่เป็นน้ำพุกินได้ครับ สะอาดครับพี่น้อง นี่ จั่งว่าอัน หอบน้ำมาบักหลายหนึ่ง พูด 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 กำลังกินน้ำยัง โอ้ <laughs> ทั้งภูมันน้ำสะอาดนะครับ บ่มีสารเคมี เพราะว่าบ่มี เป็นอุทยานบ่ เป็นอิหยังก็ เป็นป่าอนุรักษ์ครับพี่น้อง มีช้างก็มี ขี่รถเข้ามาเห็นฮอยช้าง ขี้ช้างเต็มเลยพี่น้อง ยังเห็น โอ้ย มันบ่ได้เอาของมาใส่หลายเว้ย ดอกบาน
มีอยู่ถุง
ห่วย
ถุงหลายอยู่เลย
มันมี <laughs> เอาสิใส่เอาเนี่ยเนาะ โอ้ย นี่พี่น้อง ดอกบาน มันตาดีดี อยู่เทิงพุ้น เดียวมาเพิ่นก็เห็น เสี้ยนเพิ่น โอ้ย บางอันบาหลบฝน
เออ ฝนตก
นี่พี่น้อง
มาหลบอยู่สิ
นี่นี่ เบิ่งนี่ หม่องเขาเจ้าหลบฝน โอ้ นี่ นี่ครับ นี่เป็นผาหินหน่อยๆ ไว้หลบฝนเวลาฝนตกนะครับ นี่ร่องรอยเก่าๆ ที่พวกเพิ่นหาของป่ากันมาหลบฝนนะครับ
เอาถุง
สวยงามมาก เก็บเอาอีกก่อนครับพี่น้อง <laughs> เอาเป็ดเสื้อ ได้อุปกรณ์ใส่มาเพิ่มอีกอันหนึ่ง ไปต่อครับ อึ๊บ โอ้ย พาพี่น้องเบิ่งหน่อย เออ เหมือนแหล่งท่องเที่ยวเลยพี่น้อง ไปต่อครับ สวย ถ้ำใต้โขดหิน บ่ไปดอกย้าน อุ้ย น้ำว่างนี่มันมาแต่ไสนี่พี่น้อง เบิ่งเอานี่ มันบ่มีทางมานี่ โอ้ย มันบุ่นขึ้นนี่นี่ นี่เด้หม่องกินน้ำ น้ำซอด น้ำบุ่นพี่น้อง บุ่นขึ้นนี่นี่ นี่ เบิ่งเอานี่ อุ้ย นั่น บ่มีน้ำในทั้งเทิงนั่น ผู้ทางนี้ นี่มันออกนี่น้ำ โอ้ ไปต่อครับ นี่ละ ธรรมชาติ โอ้ นี่นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง หม่องละดอก อย่างน้อยก็ยังเห็นนี่ ย่างซ้ำนี่บ่ทันได้เมื่อยย้อน โอ้ นี่ครับ ดอกงามๆ เลย มีดอกเดียววางนี่พี่น้อง เฮาก็ออกหรือว่าออกเบิดแต่ว่าจัก งามเลยครับ เห็ดระโงกบ่ โอ้ มีดอกเดียวเพิ่นว่า นี่ครับ โอ้ พี่น้อง อุปกรณ์หากินคือมือนี่ล่ะ บ่ได้เอาหยังกินคือเพิ่นเลย พี่น้อง เฮาก็พ้อดอกงาม ว่านั่น ดอกใหญ่แน่นี่ งามๆ เลยครับนี่ อู้ย เพิ่นย่างไปไสเพิ่นพ้อเลยพ่อใหญ่ ย่างไปไสเพิ่นพ้อเลย
ไข่ก็มี
นั่น ไข่ก็มี ครับ ว้า สุดยอด สุดยอด หาแนวจิ้มก่อนไหม อึ๊บ นี่ หนึ่งดอก ลางเทื่อเหงาอยู่เลิก อึ๊บ โอ้ นี่ได้แล้วครับ ไม้จิ้มเอา อ๋อ นี่พี่น้อง ดอกน้อยๆ แต่ว่างามซะเหลือเกินนะครับ เหลืองอร่าม เหลืองเข้ม นี่คือ นี่เห็นบ่นี่ เป็นหมู่เลยเด้ อึ๊บ โอ้ย เฮ้ย ฟัง ได้ยินเสียงเอิ้นในบางหัน พาทั้งฝุ่น คือจังเอิ้วอยู่ นั่นดิ นั่น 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 พ้อแล้ว พ้อแล้วพี่น้อง
หมูขาว
โอ้ สวยๆ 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 โอ้ เสียดายตัวนั้น นี่ บานนี่ โอ้ย บานบักงามหนึ่ง มุ่นอุ้ยปุ้ยคือเก่า
มุ่นนะ
แต่ว่าเอาไปเฮ็ดเสื้อ สีขาวๆ ได้แต่สีเหลืองมัน ได้สีขาวดอก โอ้ย กิมครับ อุปกรณ์นี่ อุปกรณ์ของแท้ กิมเลย โอ้ งามๆ เลย งามเลย งามๆ เลยครับ
ขาว
ยอด อึ๊บ โอ้ย ตัวนี้สิหักเอาแต่ดอกมันก็ได้ดอก โอ้ย ออกมาทั้งหาก เต็มแล้วตัวนี้ เต็มย้อนเห็ดระโงกบาน ไปทางไหน ทางใส่ทางจอดรถเฮาอยู่หม่องใด นี่พี่น้อง ห่อน้ำมาอันขวดบักใหญ่ สองขวดบักใหญ่ ที่ไหนได้อยู่เทิงนี่บ่อึดน้ำกิน <laughs> โอ้ย กินให้มันเบาลงก่อนครับ โอ้ย ตอนนี้กำลังแยกทางกันอยู่ไกลเติบ พวกนั้นเป็นจังไดแล้ว นี่
นี่อยู่ไข่
บาน นี่ อุ้ย นี่เด้ นี่เด้ อู้ เนาะ นั่น นั่น โอ้
ดอกบาน
นั่น เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว นั่น ดอกจูม ดอกจูม นี่ เป็นหมู่อยู่นั่น ไอ้ซ่า นั่น โอ้ ออกนำป่าเพกจังสิตัวนี้ เกี่ยมขึ้นมาโซ่เบิ่ง
งามอยู่ได้ล่ะ
งามแหม
โซ่จังได๋เนาะ
โอ้ย โซ่จังได๋ เอา <laughs> นี่ นี่ครับ นี่ซ่า มือเซียนเพิ่น เอา ไป ไป โอ้ บักไก่ยังได้เป็นโลพุ่นนี่นี่ เหลืองอร่ามบักงามหนึ่งอัน พะยาจ้า นั่น โอ้ย
เอ้า
โอ้ พูด พูด
เออ
โอ้
สี่ห้าดอก
ห้าดอกงามๆ เลยพี่น้อง
เอา
เกี่ยม เกี่ยม โอ้ งามๆ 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 ก็ยังว่า
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เออ
แต่ว่าไข่ก็บ่เห็นเลย
โอ้ย มันก็ต่างเถอะเด้อ งามพะโล้เว้ย เป็นหมู่อยู่ ไปต่อครับพี่น้อง พูน พี่น้อง เซียนเห็ดเพิ่นนะครับ
ได้อยู่บ่เมื่อวานนี่
ย่างมาบางหันได้หมู่บักใหญ่ พูน
คือเก็บเบิดคักของเฮาก็ได้
เอ้า
อ้าย
ฮะ
ย่าละว่าเห็ดเผาะนั่นหลายแฮง
เอา
ไปถึงขั้นเนาะ ไม่ได้เห็ดมันสิเบิดนะ
นี่พี่น้อง
มันสิเบิดเหรอ
โอ้ เอาไป เจ้าไปเก็บมายังเห็ดอันระโงกอัน
เอาเป็นหยังบ่เอา
บาน
เอาถุง
มันเต็มอันนั้นเจ้าซื่อ
เอา ข้อยก็ว่าเอาให้เจ้า
ๆ ข้อยเก็บเอาแล้วพี่
เฮ็ดหยัง
โอ้ย มันมีเห็ดดอกจูมหลายอยู่เด้
จูมได้หลายหลายอยู่
หลายอยู่เด้
ไปไป มันสิพอได้อยู่
เห็นบ่ ย่ายังว่าหนูเก่ง
ขวางครึ่งหนึ่งอยู่นี่ อุ้ย งามคัก มาเก็บให้เบิ่งแหน่หัวหน้า อุ้ย ขวางครึ่งหนึ่งเลยพี่ สุดยอด ดอกบักใหญ่ เก็บโซ่เบิ่ง เก็บโซ่เบิ่ง โอ้ย เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นเก็บเองครับ โอ้ เคยพ้อบ่ นั่น นั่นฝีมือ ปั๊บ ปั๊บ โซ่เบิ่ง
ว่าแม่นหยังติ ขวางถึง
ขวางถึง
เอ้า
ใจเบิด
ทางย่างสำได้
มันก็ทางขึ้นเฮากัน เขาอยู่ เขาคือบ่เห็นว่ะ
จักดี
เขาบ่ทันได้มาบ่ปานนี้
เขาบ่ทันได้มาจักแล้ว
จ้า นี่อยู่บ่ อ้าว แสดงว่ามี หา หา แถวนี้ละ มันไปเรื่อย
หา หา เพิ่นว่า พี่น้อง บ้านนี้ เริ่มต้นหาฮอดแล้วว่าซั่น แยกกันครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นพ้อแล้วพี่น้อง ไสล่ะ บ้านบ่ โอ้ อู้ พี่น้อง ว้าย แน่นอนแท้พู้น คืองามแท้ครับ
อุ้ย เป็นบานๆ อยู่ยาเอ้ย
โอ้
นี่
โอ้ ครั้งแรก ครั้งแรกก็พ้อเห็ด มาครั้งแรกพี่น้อง พุ้น โซนนี้ ครับ โอ้ นี่ เขาเอิ้นอีหยัง
เห็ดระโงกขาว
โอ้ <laughs> ทางนั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาวาน เพิ่นเสียดายเพิ่นว่า โอ้ย ดม มีการดมพร้อมเลยนี่ นี่ครับ โอ้ย ลงใน แรกๆ มีแต่บาน บาดนี้เริ่มเห็นจูมเนี่ยแล้ว เซาเอาบาน เอากินนั่นเบิด หรือบ่เบิด ไปต่อครับ เอาอีหยังล่ะ เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้วพี่น้อง ใส่ คือสิบานคักแน่แท้ โอ้ เห็นดิ อันดอกจูมนั่นน่ะ นั่น
ดอกจูมมีจักดอกเนาะ
สองสามดอก สี่ดอก ทางหลัง เหยียบ เหยียบ
เจ็ด แปด
เหยียบแล้วนั่นน่ะ
นั่นข้างหลัง
โอ้ย เอานั่งก็มีพี่น้อง <laughs> เจ้านายเพิ่นนั่งเอา พู้น ทั้งพู้นก็หลายอยู่ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย เอาตัวนั้นนั่น โต๊ะจุ่มๆ นั่นก่อน จับยกโซ่หน่อยสิ ปาดแล้วนั่น โอ้ ปาดน้ำพร้อมเลยพี่น้อง โอ้ เสียนเพิ่น เดี๋ยวสิเก็บดอกบานบัดนี้ ไข่อยู่ได้ มันยังออกหลาอยู่ อันม่อนมันหลังจากม่อนออกดอกบาน ม่อนนี่ก็สิเป็นไข่ติเนาะ ตัวนั้น มันขึ้นมา ม่อนเฮาหานี่ก็สิเป็นไข่ โอ้ย ดอกนี่แฮงบักใหญ่เลย โอ้ย โลกนี่มีแต่บานเบิด โอ้ เก็บแต่ดอกบานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเสื้อก่อน ขอเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่น เอาไปเฮ็ดเสื้อเฮ็ดแนว ลูกหลาน โอ้ นี่แฮงงามคักพุ้นน่ะ เป็นหมู่เลยบานนี่ มาเบิ่งเอาพุ้น พุ้น พุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น เอ้ย มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ เมื่อวานนี่สิจูมมาจากนี่
โอ้ย
พุ้น
จูมเบิดได้แถว
พุ้น จูมเบิดแถวนี่
พุ้นน่ะ เดี๋ยวได้แสง
เป็น 20 30 ดอก นี่ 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 เป็นไข่ เป็นไข่มาเอานี่
นี่ นี่ มองนี่นี่พุ้น
ใช่
มันสิได้
พุ้น มองเขาย่างเหยียบ
3 โลพุ้นบ่
นี่ มองไข่นี่ เออ มันเป็นหมู่ได้ มันหันบานเบิดอ่ะ
บาน
นี่พี่น้อง นี่ ดอกเห็ดนะครับ จูมอัน คือออกหล่าออกรุ่น ม่อนเป็นหมู่น่ะออกเบิดแล้ว เหลือแต่ม่อนออกยายหน่อยๆ เล็กๆ นี่มาเอาตัวนี้ จิ้มเอาตัวนี้แน่นี่ ยังจูมอยู่ตัวนี้ ก็กระเหยียบก็มีบานนี่ โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ โอ้ เห็นบ่นี่ครับ จอดเลย สิพาเอาครับพี่น้อง พูน มีแต่เห็ดระโงกเหลืองนะครับ นี่ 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 อันนั้นเกือบเหยียบพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่ นี่ เกือบเหยียบนี่ โอ้ เดี๋ยวพาเอาครับ เก็บเอาก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ นี่ ก็สิมีฮอยอิหยังล่ะกินแน่ ฮอยหนู ฮอยหยังล่ะมาต่อกินนะครับ อ่ะ ไปนี่ก่อน ใส่กระตาพี่น้อง สิเกิดโดนละล่ะนี่ มันมีแนวมากิน หนูจัก โอ้ย นี่ เอานี่ เอาไปใส่กะต่าครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ให้หัวหน้าเพิ่นเป็นเซียนเพิ่นเก็บนะครับ ผมเก็บบ่เป็นดอกพี่น้อง ครับ กำลังเก็บ หัวหน้าเพิ่นกำลังเก็บนะครับ พี่น้อง โอ้ มาพ้อโรงเห็ดขย้อนเราอยากมาพี้
นี่พ่อเจ
เป้าหมาย มันมีดอกบานมัน
เราบ่เห็นดอกบานก็บ่เห็นดอกบานสูง
ค่อยเก็บค่อยอันเอาอีดีตัวนี้ ค่อยอันปาดขามันออกอย่างดี
ไอ้บ่ดอกบานมันเด้ เก็บเอา
โอ้ย โพด โอ้ย มีโขดหิน มีผาหินนะครับ พี่น้อง นั่น ดอกบ่ใหญ่ ดอกอันนั้น โอ้ ไปต่อครับ น้อยเอียงบาดนี้ เห็ดแค่ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ดอกน้อยคักพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ อึบ โอ้ย เอา ไปเรื่อยๆครับ มันก็มีหม่องละดอกสองดอกพี่น้อง เอา ครับ มื้อนี้ผลงานจังซี่เลย สุดยอดครับ เนี่ย เห็นบ่ สุดยอด เครื่อง โอ้ย เกือบเต็มกะต่าพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ